มันเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่ของสวนกำภูเลยนะคะ มันทิ้งถ้าทิ้งนี่เสียหายโอ้โห
อุ้ยต่อไปเราต้องคอยดูนะพี่ลินนะ
โอ้ยเสียดายทิ้งไปเยอะเลยดูดิ ดำปึ๊ดเลย ก็ไม่รู้ว่ามีใครปีนเป็นไง
ไม่เอามาให้แม่ล่ะเฮ้ย
โอ้ มีคนมาขโมยตาล มีคนมาขโมยตาลตื่น
เอาปืน
ตื่น มีคนมาขโมยตาลนู่น
ปืนมาปืนมาปืนมา
เอาอะไรนะ
ปืน
ปืนมีเหรอ <laughs> มีเหรอลุกแล้ว
เอาปืนนี่ไง
นู่น คนปีนตาล
นี่
ไม่ใช่เอาน้ำตาลแบบพี่เหม่งนะเอาลูกตาลเลย
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
มาดูมาดูมาดูมาเร็ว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  ให้ไวให้ไวให้ไว มีคนขโมยตาล ฮะ เดี๋ยว <laughs> อะไร อะไร
ใครใคร โอ้ได้ยินเสียงข้างบน ใครกับใครอ่ะ
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทย
แหม่ล้วงคองูเห่า
อุ้ย
ท้าสู้แดดลม
แก่ยังอ่ะ
เปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคน
มีแต่แก่ๆ
พี่สำลินนะ
เพชรบุรี
พี่ลินไงพี่ลินกับพี่เม่งไง
พี่ลินขึ้นตาลได้ด้วยโอ้โหยทำไมลูกเขยบ้านนี้เก่งหลายเรื่องจังเลย
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลา
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ย
นั่นคือพี่สำรินนะคะ
ต้นเดียวกันป่ะ
พี่แมงอยู่ต้นไหนอ่ะ แหม จะมายืนขวางทำไมเนี่ยโอ้นู่นไงพี่เหม่งนู่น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 พี่เหม่งนู่นนู่นเดี๋ยวซูมหาพี่เหม่งก่อนยังตอนนี้ยังไม่เห็นพี่สำรินนะคะ เห็นเฉพาะคุณพี่เหม่งนั่งอยู่นู่นเห็นไหมคะ นั่นคือพี่เหม่งค่ะ โอ้โหเสียงปุกปักปุกปักน่ากลัวมาก
ไม่หย่อนนะลงโยนลงเลยเหรอ
มันแก่ เดี๋ยวค่อยถามสาเหตุว่าทำไมคุณพี่สำรินเข้าถึงจะเอาตาลลงมาทั้งที่มันแก่แล้วหรือว่าจะไปหาลูกอ่อนเผื่อมันมีลูกอ่อนกินได้หรือยังไงนะ มุมนี้เห็นพี่สำรินแล้ว เขาคุยกันกระนุ่งกระนิ่งนะ พี่เหม่งลงมาแล้ว โอ้โหส่วนพี่สำรินยังโยนตาลตุบตับตุบตับอยู่เลยนะ
รัชนีเห็นหรือยัง
เห็นอะไรคะ
เนี่ย ลูกสวยๆ
นึกว่าเห็นพี่เหม่งหรือยัง
ไม่ใช่เห็นมะม่วงยังเนี่ยลูกสวยๆไม่รู้พันธุ์อะไรนะ ลูกสวยมากอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเขียวเสวยเผลอๆอาจจะไม่ใช่นะ เนี่ยลูกสวยยาว มหาชนกหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกไหม มันจะลูกยาวๆอย่างเงี้ย มะม่วงมหาชนกหรือเปล่าไม่รู้นะ สุกเนี่ยจะอร่อยมากหอม
คือเป็นเจ้าของสวนเนี่ยไม่รู้เลยเหรอคะว่าเอาอะไรมาปลูกพันธุ์อะไร
เอามาทุกพันธุ์ แต่ว่าไม่รู้พันธุ์ไหนรอดพันธุ์ไหนไม่รอดไงเรื่องไอ้ที่มันตายมันตายสมัยก่อนไง ตายหมดแต่ว่าที่รอดอยู่ตอนนี้ก็คือ ก็รอดอ่ะก็จะได้กินอ่ะ
มันทำไมถึงมีอัตราไม่รอดสูงขนาดนี้คะ
มันเคยต่ำไงเคยต่ำแล้วถูกน้ำท่วมไง
หนึ่งน้ำสองดินด้วยป่ะคะ
ดินด้วยดินด้วย
ดินใหม่ไป
โซนนู้นมันเราปลูกหมดนะแต่ว่ามันไม่งาม แต่จุดนี้มันงาม
อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเลยนะคะดินใหม่อย่าปลูกอะไรที่แบบแพงๆนะคะเพราะคุณกำภูก็หมดไปหลายหมื่นอยู่นะ
ใช่ เนี่ย
ซื้อพันธุ์ผักพันธุ์ต้นไม้เนี่ย
แต่ดูมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะแต่มันมีดอกแล้วนะ
อายุมันได้แต่มันแกลนไง
มันแก่ไหมนะพี่เหม่ง
มันก็แก่เนี่ย
แก่เป็นส่วนใหญ่อะ อ๋อมันก็ไม่ทันกินละ
แล้วถ้าลูกแก่ทำอะไรได้มั่งอะ
ลูกแก่มัน แก่ทำขนมลูกตาลไม่ได้
ทำลูกตาลทำ
ครับ
แก่วันนี้ทำอะไรไม่ได้ทิ้งอย่างเดียว
ขนมก็ไม่ได้ ทิ้งอย่างเดียวโอ้
อ้าวทำไมอ่ะ
เต้ามันน้อยลูกมันน้อยนะ
ลูกมันเล็กใช่ไหม
นี่ก็เต้ามันแต่แค่นี้ไม่ค่าเขาไม่เอาหรอก
อ๋อ
ไม่คุ้มเฉาะนะ
ไม่คุ้ม พอเวลาขายเขานับเต้าขายตอนนี้ทำขนมได้เนี่ยลูกโตเห็นไหม
อันนี้ลูกโตใช่ไหม
ตูดเหลืองแล้ว
รอมันหล่นถึงจะทำขนมตาลได้
ได้
นั่นน่ะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวบอกพี่ลินว่าอันไหนหล่นแล้วเราเก็บไว้ทำขนมตาลพี่ลิน
มา
น่ะหอมหอมไหม
หอมเลยเห็นไหม
ไหนดูที่พี่ลินโอ้ยโอเคเลยอ่ะเนี่ย
มา หอม
เอาไปคั้นเอาเนื้อมัน
ใช้ได้เลยไหมเนี่ย
ทำขนมที่เขาขายตามข้างถนนแหละ
อันนี้เน่าแล้ว
นี่แหละแต่ว่าทีนี้มันต้องมีแป้ง
เนี่ย ใช่ใช่ส่วนผสมอะนะ
แล้วก็อะไรอีก
แป้งอย่าใส่เยอะคั้นเอาเนื้อมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันจึงจะหอม
แล้วก็ต้องห่อด้วยผ้าบางบีบ
เนี่ย บีบเอาเฉพาะ
ไม่ได้บีบแบบขนมจีนนะดูแล้วดูขนมจีนมันไม่เป็นขนมจีน มันเป็นขนมจีนปุ๊บปุ๊บเป็นลอดช่อง
เยอะเย้ย
โอ้โห
ทำขนมจีนเป็นลอดช่อง
สุดยอด
เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่สำรินลงมาแล้วโอ้แผนกเฉาะโอ้โหดูมีด ไหวไหมล่ะมีดนั่นน่ะ มีดอันนั้นมันบังตอ มันเป็นปังตอ
นี่มันเล็ก ลูกเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้มันไม่แก่แล้วเหรอ
เมื่อกี้ผมยังกินได้อยู่
ดำๆเนี่ยนะ
ได้ครับนะ
อ๋อนี่มีดโอ้ย
อุ้ย
อ่อนอยู่ครับ
สวยเลยนั่นน่ะ
ตัวนี้แข็งหน่อย
แข็งแล้วเหรอ
โอ้
แต่ว่าได้อยู่ครับแต่เมื่อกี้ลูกบนให้ได้อยู่แต่ลูกหลังมันจะแก่กว่า
มันถ้ามันดำๆมันจะนั่นแล้วเนาะ
นี่ยังอ่อนอยู่
เออนั่นอาจจะได้ โอ้ผมนะ
โอ้โห นี่ ปักดูเลย
ทำไมตัด แบบทิ้งอะพี่อันนั้นอะที่ติดอยู่ในนั้นอะ
ไม่
อ๋อเราตัดไม่เป็นใช่ไหม
ทำไม่เป็น
อ๋อ
ทำไม่
นึกว่าเขาตัดกันอย่างนี้
ตัดทิ้งคืออะไร
อ่ะอันนี้ควักดูเลยเขาเรียกว่าควักดู
ควักเลยนะ
เอามือจิ้มแล้วก็ได้เลย
ควักดูด
ควักดู
<laughs>
โน้ย น้ำกระเด็น
เต็มหน้าเลย
เขาให้
เนี่ย มันไม่ได้กินได้ง่ายๆนะเนี่ย มันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเนี่ย
ซื้อดีกว่านะ
โอ้โห
อันนี้
ซื้
นี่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 
จากต้นนี่จะอร่อยมาก
อชาวบ้านเขาดีกว่า
เพราะว่าของใหม่ๆเนี่ย ต้องหาดังไฟครับ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย พี่
โดน
อย่าให้ตกใจ
เนี่ย
แล้วก็ทีนี้
ได้ละนี
อัน่นี้อ่อนมาก
โอ้ย นี่
เขาบอกว่าออกมาใหม่ๆเงี้ยอร่อยมาก
หวานหวาน
มันจะหวานนะคะ
อุ้ยนี่มาเป็นลอนเลยพี่ลิน โอ้ยรัชนีเอานี่ลอนนี้อ่ะ
หวานหวาน
อีกน้อยนี่เต๋าใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวผมเลือกไว้บอกให้เป็นเบงบอกอะไร
หวานมากเลยอ่ะ
อร่อยครับมัน
หวานใช่ไหม
อร่อย
แตกต่างอย่างที่ซื้ออ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ที่สื่อเขาเอาไว้หน้า ว่าที่เขาจะเชาะขายให้เราเขาก็เป็นที่เป็นอาทิตย์นะก็จะเชาะนะ
เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ครับที่เมงบอกว่าถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์ ก่อนที่เขาจะเชาะขายนะเพราะว่าเขาขายไม่ทันเขาก็ต้องเอาไว้ก่อนไง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปเชาะหมดไม่ได้นะเขาต้อง
คือมันลงจากต้นแล้วอาจจะอยู่เป็นอาทิตย์
ใช้ทุกแต่ถ้าอยู่แบบนี้นะ
ก็ต้องจอดเลย
ที่เรายังไม่ต้องไปพอมันอยู่ในตลาดมันเนี่ย
ดูสิ
อร่อย
ตาลต้องกินตอนแบบ
ดูสิ ที่ลงมาใหม่ๆเนี่ยอร่อยอ่ะ
ลงมาจากต้น จะอร่อยไหม รสชาติมันจะได้
จกเลยค่ะ
เอาซะหน่อยไหมพี่โน้
โน้มากินตาม
ของ
ไม่รู้นะ
นี่ลิชชี่
เอาไว้ปินวะ
เอา
เป็นวะอร่อยมากเลย
เอาอย่างนี้ พี่ดัดต้องไปดูนี่รอบนี้นู้นนี่มันแก่นะ เนี่ย
ทำไมไม่เรียนไม่เอาลงมาแล้วตอนมันอ่อนนะ
ไม่ผมไม่รู้พี่บอกให้พี่เม่งดูนะ
ดูไม่เป็นใช่ไหม โอ้โห
นี่
พี่จัว
มันต้องมีหนอเลยนะ
โอ้โห
เรากิน
อยู่ที่ไหน
เนี่ย
มันเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่ของสวนกำภูเลยนะคะ
อันนี้คือแก่หมดแล้วใช่ไหม
แค่ต้องเหลือดูก่อน
มันทิ้งถ้าทิ้งนี่เสียหายโอ้โห
อุ้ยต่อไปเราต้องคอยดูนะพี่ลินนะ
ไม่ผมไหวนะเขา
ถ้าพี่ลินเคยถ้าพี่ลินขึ้นได้ขนาดนี้ต้องคอยดู
เนี่ยนี่ถ้าขาย
ดูดิ
ไรต่างกันเนี่ย
ลูกไหนแก่ลูกไหนอ่อนดูได้ไหม
เห็นพี่เม้งเขาบอกให้ดูตรงนี้ครับเนี่ย
มันจะขาวๆหน่อยปะ
ให้ดูทิวเนี่ยทิวเนี่ยนี่ขาวๆทำให้ไอ้เปลือกนี้อมมาหมดแหละ จากแกแต่เนี้ยไม่อ่านจะได้ตัวเนี้ย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันอมไว้หมดแล้วดำหมดเลยเนี่ย
อ๋อมันจะอมลูกมา
เนี่ยไอเนี้ยตัวเนี้ยมันจะอมสีดำแต่ว่าอันนี้มันยังมีทิว
อ๋อ
ขาวๆเนี่ย
อ๋อถ้าเหลือล้นออกมาเห็นขาวๆหน่อยอะได้
พอได้ นี่เดี๋ยวลองดูก็ได้
อันนี้อาจจะอ่อน
อันนี้ก็น่าจะลองดูก่อน โอ้ได้อยู่ครับ
อันนี้อ่อน เออเสียดายเนาะทิ้งไปเยอะเลยดูดิ ดำปึ๊ดเลย
เราต้องคอยดูแล้วปีนเอา
ก็ไม่รู้ว่ามีใครปีนเป็นไง
เดี๋ยว เอาใส่รถกระบะ กลับไปให้ตาแหวงเขาเฉาะ
ให้ใคร
พ่อแหวงเฉาะให้แม่ทองนาค
ไปไหนแล้วล่ะ
เขามีนัดหมอเขากลับไปกรุงเทพเดี๋ยวเอาใส่รถกระบะไปให้
หวานจ๋อยเลย
นี่ไงเห็นไหม เนี่ยได้อยู่เนี่ย ถ้าแม่ของแม่เขารู้นะเขาต้อง ไม่เอามาให้แม่ล่ะเฮ้ย
นิ้วจิ้มระวังนะมันจะเข้าตา
แล้วมันแม่นจริงๆ
มันแม่นแล้วเต็มกล้องไปหมดเลยเนี่ย แล้วขึ้นมาถึงมือแล้ว เฮ้ยมันพุ่งเร็วแรงมาก
พุ่งไปไหนไม่พุ่งพุ่งเข้าตา
เดี๋ยวดูนะ
เต็มตา
เต็มหน้าเลยมั้ย
อ่อนอร่อย หวานเนี่ย
นี่ก็กินได้นะพี่ลิ้นเนี่ยที่เจาะไว้เนี่ย
เดี๋ยวเอามือนิ้วเอานิ้วงัดอย่างนั้นใครจะกินด้วยเรา
นี่ไงเอา
ไม่เอา
เนี่ย เอา
โอ้โหพี่ ผ่ามันนิดนึงสิ
หาย่างกันเนี่ย
เราเชาะไม่เคยเป็นเหมือนเขา
เขาบอกว่ามันจะมีมีดจำเพาะเลยนะพี่เลนเป็นมีดคล้ายๆอีโต้แม่แก้วหน้าม้าน่ะ
ใช่ครับ อ๋อ อ๋อ
อันละ700ว่างั้นนะ
โอ้ย
จริงเหรอ
เอาจริงๆก็วันนั้นที่แวะซื้อริมทางอ่ะ มีดแก้วหน้าม้าเป็นปังตออ่ะเหมือนแก้วหน้าม้าในหนังเลยอันละ700มันเป็นยังไงคะ
นี่อยู่เอายายอยู่นะ
พี่บวนหน้ามาสิ
นี่ไงพี่ลินเอา
เดี๋ยวเอาหน้ามาดิ
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน
เอารัชนีเดี๋ยวไปล้างกัน
ข้างๆใช่ไหม
เปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี
มันสดมากนึกถึงแม่ทองนาค
ผมชอบกินต้นไหนต้นอันเขาว่า
ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
แต่น้ำตาลเขาไม่มีแสบตาแสบหูอะไรเลยนะ
เป็นไง
น้ำตาลหวานไม่เคยลด
น้ำก็แบบเป็นน้ำบริสุทธิ์อะไม่แสบตานะ
เหรอ ได้ล้างทำไมล่ะ
เอา เพื่อมันมีความเป็นน้ำตาลเนี่ยจับกันแห้ง น้ำตาลขึ้นตา
หวานยันตา
เอา เดี๋ยวจะตาหวานเกิน
นี่คือ
เอา
ไม่เป็นไรของมันมีน้อยของธรรมชาติ
มีเหลืออีกไหมอ่ะ เอาขึ้นรถไปให้
อันนี้ถ้าเกิดท้ายๆนี้จะเริ่มแก้
อันนั้นทลายนั้นน่าจะพอได้แหละผมว่านะ เดี๋ยวเอาไปให้พ่อแสวงก็เฉาะดูดิ
นิ่งไหมก็น่าจะอันเนี้ย
อันนี้เนาะ
อันเนี้ยอ่อน
อันนี้อ่อนแน่นอนนี่ค่ะตาลอ่อนมันจะไม่ดำนะคะถ้าตาลแก่มันจะดำ แล้วก็ เขาบอกว่าให้ดูตัวเนี้ย
นะครับ นี่คือที่ลงหวานนะ
ถ้ามันหุ้มขึ้นมาจนถึงสีดำก็แปลว่าแก่
นี่ ดำๆแต่นี้มันก็นิดหน่อยพอนึบ
อันนี้นิดหน่อย
ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับ KamphuRatchanee ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบนางจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี
นั่นแหละค่ะมันนานไป
ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อม